สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO One เหมือนเช่นเดิมค่ะ และเรื่องแรกที่ บี บี จะมาอัปเดตในวันนี้ก็คือทางค่ายนะคะ ได้ปล่อยรายการใหม่ของน้องๆวง INTO One ออกมาแล้วค่ะทุกคน ชื่อรายการว่า Lucky INTO One นะคะ ซึ่งก็ปล่อย อี พี หนึ่ง มาแล้วนะ แล้วทางค่ายนะคะก็ปล่อยภาพน้องๆออกมาแล้วจ้า น่าดูมากทุกคน รายการใน อี พี หนึ่ง นะคะ จะเป็นการเล่นเกมทดสอบความรู้ใจกันนะคะ แล้วก็มาเล่นเกมกันแบบเป็นกลุ่มๆคู่ๆนะคะ ก็มีแก๊งน้อง Santa น้อง Liuyu น้อง Nine มาด้วยกันนะคะ แล้วผมน้อง Nine ที่เราเห็นเป็นสีทองเมื่อครั้งก่อนนะคะ ที่จริงก็คือเป็นสีชมพูจ้า ย้อมทับเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ใจแฟนๆของน้องสุดๆไปเลยเนาะ สตรอเบอรี่อะเนาะ แล้วก็มีแก๊งน้องริกิ น้อง Boyuan ก็มาเล่นเกมด้วยกันนะคะ มีน้อง Patrick น้อง Mika ด้วย แล้วก็มีน้อง Jiayuan น้องเคอนะคะ ก็มาเล่นเกมด้วยกัน น้อง AK กับน้อง Linmo ก็มาด้วยกันค่ะ ก็คือมาเป็นคู่ๆเลยนะทุกคน แล้วเราอ่ะแอบไปส่องมานิดๆแล้วด้วยนะ เพราะแฮชแท็กของน้องแต่ละคนคือติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยจ้า เรือโจจางก็แล่นนะคะ เรือ Mika แพทที่หายไปนานแสนนานนมก็แล่นกลับมาเฉยเลยนะคะทุกคน เราก็แบบอดส่องไม่ได้จริงๆนะคะ แอบไปส่องมานิดนึง เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าไปดูแบบเต็มๆเราจะเอามาเมาท์อีกครั้งนะคะ รับรองมันแน่ทุกคน น้องๆน่ารักกันมากนะคะ และเรื่องที่สองที่บีบีจะมาอัปเดตในวันนี้ก็คือ น้องๆวง INTO One นะคะ น้องๆฝั่ง Inter Line นะคะ ของวง INTO One ซึ่งก็ได้แก่น้อง Santa น้องริกิ น้อง Mika น้อง Nine แล้วก็น้อง Patrick นะคะ ได้ไปให้สัมภาษณ์พิเศษเกี่ยวกับบทเพลงกับช่อง Xinchen-Gerald Xu นะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ บน YouTube ค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะว่าน้องๆให้สัมภาษณ์ว่าอะไรบ้างก็สามารถตามไปดูกันได้ค่ะ เดี๋ยวบีบีจะแนบลิงก์เอาไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะคะ อยากจะบอกว่าพอเห็นน้องๆอินเตอร์ไลน์นะ ได้ไปให้สัมภาษณ์แบบพูดภาษาอังกฤษทั้งคลิปเลยนะคะ มันเพลินเพลินทุกคน รู้สึกถึงความเป็นอินเตอร์มากๆนะคะ ก็รู้นะคะว่าน้องๆพูดภาษาอังกฤษกันอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้ยินไงช่วงหลังๆมานี้อ่ะ เพราะว่าน้องๆก็พยายามพูดภาษาจีนกันตลอดเนาะ และพอได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกเพลินมากเลยทุกคนตามไปดูกันได้นะคะ และเรื่องสุดท้ายที่บีบีจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเราจะมาเมาส์รูปแล้วก็คลิปที่น้องๆอัพลงโซเชียลกันเหมือนเดิมค่ะ น้อง Linmo กับน้อง Boyuan นะคะ ก็มาอัพคลิปเต้นกันอีกแล้วค่ะทุกคน แคปชั่นว่าป่ะเต้นกันครับ แล้วก็คือน่ารักมาก สองคนนี้ชอบมาทำอะไรแบบนี้กันเนาะ สายฮากับสายฮาทุกคนอยากถามว่ากลั้นขำแค่ไหนถึงจะได้ท่านี้นะคะ แล้วก็มีมาอัพคลิปแสดงละครกันอีกนะคะ ทั้งสองคนตลกมาก ชอบมาทำอะไรขำๆเนาะ แฟนๆก็ชอบกันใหญ่นะคะ น้อง Linmo ก็มาพร้อมความเล่นใหญ่ตลอด แล้วน้อง Jiayuan ก็คือลูกคู่ที่เหมาะเหม็งกันมาก เข้ากันไปด้วยกันได้นะคะ แล้วน้อง Jiayuan ก็มาอัพรูปเพิ่มเติมอีกนะคะ ใส่หมวกหูกระต่ายด้วยนะ มาถามว่าเจ๋งไหมครับ เราก็อยากจะบอกว่าน่ารักมากค่ะลูก ส่วนน้อง Linmo นะคะ ก็มาอัพคลิปหนึ่งวันของหนุ่มหล่องี้ เออ น้องก็ไปเลือกซื้อของในร้านนะคะ พวกของจุกจิกน่ารัก พวกเครื่องประดับอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนน้อง Nine น้อง Nine ก็มาอัพรูปในห้องซ้อมนะคะ บอกว่าพวกเราตั้งใจซ้อมเตรียมความพร้อมครับ แฟชั่นชุดดำมาอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้หล่อนะคะ หล่อมาก แล้วอยากจะบอกว่าวันนี้นะคะ เป็นวันเกิดน้อง Nine นะคะ อย่าลืมไปดูไลฟ์วันเกิดของน้องกันด้วยนะคะ น้องๆคนอื่นๆก็มา happy birthday น้อง Nine กันด้วย แต่เดี๋ยวเราจะทำคลิปเมาส์วันเกิดน้อง Nine แบบเต็มๆอีกคลิปนึงนะคะ รอดูกันได้เลย ส่วนน้องเคอนะคะ ก็มาอัพรูปกิจวัตรประจำวันในห้องซ้อมนะคะ แคปชั่นบันทึกการใช้ชีวิตงี้ แล้วความไปถ่ายรูปน้อง Santa ริกิ Mika ตอนเล่นเกมก็คือแบบจ้า เล่นเกมเป็นกิจวัตรอะเนาะ เด็กผู้ชายพวกนี้ว่างเมื่อไหร่เล่นเกมกันทุกคนจริงๆนะคะ ส่วนน้อง AK ก็ถ่ายรูปน้องเคอลงเวยปอของตัวเองจ้า แคปชั่นว่าหามุมถ่ายรูปไม่ได้ทำไงดีครับ แค่หานายแบบที่ไม่จำเป็นต้องหามุมถ่ายรูปก็พอครับ ก็คือจะอวยว่าเพื่อนหล่องี้จ้า ก็หล่อจริง น้องเคอคือไม่ต้องหามุมเลย ถ่ายมุมไหนก็หล่อนะคะ สุดท้ายนะคะ น้องริกิก็มาถ่ายรูปในที่แคบนะคะ บอกว่าฉันชอบที่เล็กๆงี้ แล้วน้องดูตัวเล็กกระจุ่มกระจิ๋มมากเลยเนาะ น่ารักอะ แล้วเอาจริงๆนะ น้องไปทำอะไรในนั้นลูก ออกมาออกมาเร็ว <laughs> เหมือนแมวน้อยที่ชอบไปซุกซนอยู่ตามกล่องอะทุกคน เออ น่ารักอะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปนะ เดี๋ยวเราจะมีมาเมาส์ไลฟ์วันเกิดของน้อง Nine แบบเต็มๆอีกคลิปหนึ่งนะคะ รอดูกันได้ แล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย